ทุกคนมาเจอพวงนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวจะต้องตัดต่อคลิปเนาะมันน่าเก็บไง นี่นะคะ นี่เลยลูกใหญ่อยู่นะ เราก็ได้ไปนะคะ รสชาติบลูเบอรี่เลยอะ ดู มันร่วงนะคะ พอลูกใหญ่อะ ที่มันแก่จัดอะ มันก็จะร่วง นี่ดู นี่ดู นะ อันไหนที่ไม่สวยเราก็ไม่เอา เราก็เลือกอันสวยๆ อันนี้จะใส่ปาก อันนี้จะใส่ปาก มันก็จะมีต้นเตี้ย ต้นไม่เตี้ยนะคะ อย่างนี้เลย อร่อยเธอ อร่อย แต่ว่า เราต้องบอกก่อนนะ แถวเนี้ยเราไม่ค่อยได้เดินมานะคะ เนี่ย เราก็จะเก็บ ใส่ นี่ ดู มันร่วงหมดทุกคน เขาร่วงทิ้งเห็นไหม คือ ถ้าเป็นเราก็จะเก็บไปทำแยมเนาะ ทำนู่นทำนี่ดู ดู ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราเลือกเอาแต่ลูกแบบ อันนี้นะคะ ลูกเล็กเราก็จะใส่ปาก อ้อม ทุกคน ดู ลูกใหญ่มีนะ คนไม่นั่งไง นี่ไง <laughs> ลูกใหญ่มีนะ เพราะคนไม่นั่ง เราก็ ถ้าเรานั่งเราก็จะได้ลูกใหญ่ๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนตอนใหม่ๆละ นี่ดูคุณดู โอ้โห ระยะเก็บเพลินอย่าง นะคะ นี่เราจะใส่กล่อง นี่ดูเพลินนะทุกคน ใส่กล่อง คือมันมีหลายต้นนะ แล้วก็เอารวมๆไปให้นะคะ จริงๆมาเก็บให้เพื่อนนี่ไม่ได้อะไรนะ <laughs> คือว่าอยากให้เขาได้กินกัน ของอร่อย คนดู อย่างนี้เหรอ เนี่ย ดูเนี่ย เลือกไม่ถูกอะแต่ว่า เราก็พยายาม เลือกลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ลูกแบบ อร่อยอร่อยเนาะ ไป นี่นะคะ บางต้นแบบเห็นไหม แต่ละต้น ตกใจ มันจะมีแมลงนะคะทุกคน บางคนวัยรุ่นญี่ปุ่นเขาก็กลัวเงี้ย เนี่ย หวานทุกคนหวาน ดู รัฐก็จะขอเก็บต่อนะคะ ต้องนั่งลงเก็บ นะคะ อันนี้กระปุกที่2นะเหลืออีก2กระปุก <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะ มาค่ะทุกคน อันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอนะคะ เก็บกันอีกแล้ว นี่ อันนี้เก็บกลับบ้านนะคะ ก็คือซื้อแล้ว ซื้อเป็นกล่อง อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของบลูเบอร์รี่ปีนี้นะคะ ก็จะได้ลูกใหญ่ๆเลย อันนี้คือเราต้องค่อยๆเลือกนะ กรอบไปก็มันก็จะมีแบบลูกใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนดู ถ้าเป็นบ้านเราก็ <laughs> เนาะถ้าเก็บขายเขาก็รูดเลยใช่ปะแต่นี่เราก็คัดไซส์หน่อย นี่ค่ะ นี่เห็นไหม แต่นี่ก็คือลูกเล็กแล้วสำหรับรัฐนะ รัฐก็จะไม่เอานะคะ ก็จะเลือกลูกใหญ่ๆ แต่ต้นนี้หวานมากทุกคนนี่แล้วเรามาเจอต้นนี้อีกดู ลูกแบบเป้งๆ เราก็เก็บกันเลย พากันเก็บเลยนะคะ นี่มันสุกมากอะทุกคน มันสุกอะมันงอมอะก็ต้องดูดีๆนะ น่าจะมีแบบงอมเกิน แต่งอมนี่คือหวานเลยนะ ก็เก็บไปนะคะ นี่ต้องนั่งอะทุกคน เนี่ยต้องนั่งใต้ต้น แล้วเราจะเห็นลูกใหญ่ลูกเล็กนะ ลูกเล็กเราก็ไม่เอานะคะ นี่เราก็เก็บอย่างนี้นะ เราวางกระเป๋าไว้ตรงนั้นไง เราก็ไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ คนก็พาลูกมาเด็กๆเขาไม่ได้ว่ามากินบลูเบอร์รี่โดยเฉพาะนะทุกคน เขาก็จะแบบมาประมาณว่า พาลูกมาดูแมลงนี่นะ เห็นไหมพอแดดร้อนเนี่ยเดี๋ยวที่บ้านต้องกลับไปที่รถนะ ไปดูลูกชายนะคะ ไปดูมิวมิวเพราะมิวมิวอยู่ในรถ แต่ก็เปิดหน้าต่างไว้ให้นะ นี่ทุกคนดูลูกใหญ่นี่เลย รัดอย่างนี้เลย นี่เราต้องนั่งอย่างนี้เลยนะ ลงทุนมากนะ นี่เก็บ <laughs> คือต้องเก็บเยอะมากอะทุกคน รัดเอา4กระป๋องไง ของเพื่อนนะ ของเพื่อนด้วย ของตัวเองด้วย นี่ทุกคนดูความดกของมัน แต่บอกเลยนะคะ ลูกแบบต้นนี้อร่อยมาก ต้นนี้คือเป้งมาก คือไม่ใช่ใหญ่สุดๆ ใหญ่สุดๆต้องประมาณนี้ เห็นไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีใหญ่ขนาดนั้นไง ก็ขะไซส์แต่ว่า ดูทุกคนดู อย่างเงี้ย โอ้โหเนี่ยเห็นไหม อร่อยแน่นอน นี่อย่างเงี้ย โอ้โหหวานเจี๊ยบ เนี่ย ยังไม่เน่านะคะ แล้วก็เก็บนะคะ นี่เลยทุกคน 1,000กับอีก80นะคะ ก็คือ1,100 เยนนั่นแหละเนาะแต่ถือว่าถูกกว่าซื้อกินเยอะเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้กินนะคะ เรามาเก็บ ก็จะมีบ้างที่เอาเข้าปากนะคะ ดูลูก เนี่ยแบบเนี้ยชนะ นี่ขอนะหวานหวานมากดู อย่างเงี้ย รูดเลย ลูกสวยๆใช่ไหม เข้าปากจ้ะ เข้าปาก อร่อยมากทุกคน เนี่ย เราจะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ของเราตลอดเวลาใช่ไหม แต่เนี่ย เราก็เก็บนะคะ มีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกัน แต่เราก็เลือกต้นหวานๆนั่นแหละ หวาน อะไร ฮะ 甘いよこれ。どう？あれ開けといた？
うん。
เดี๋ยวนะทุกคน ขอเก็บก่อนนะ เพลินค่ะ เก็บเพลินลืมมองกล้องนะ กล้องก็อาจจะตกตก これすごい甘い。あ、そのまっすぐ行っても甘い。 คือรัฐอะเก็บอยู่ไม่กี่ต้นนะ ด้วยความที่เรารู้ว่ามันหวานไง เราก็ นี่ค่ะ ฮะ すごい甘い ทุกคน หวานมาก อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่บอกเลยว่าฟินเวอร์นะคะ อยากจะรูดแบบเป็นอย่างนี้เลย นี่ทุกคนดูรัฐรูด แต่บางอันมันก็สุกเกินนะ ก็ต้องมองดีๆ เลือกเอาลูกใหญ่ๆใส่ลงไป ลูกเล็กเราก็เอาเข้าปากนะคะ คนบอกพี่รัฐทำอะไร นี่ อร่อย ลูกใหญ่แล้วก็เก็บใส่กล่อง ลุงก็เพลินเลยนะลุงอ่ะ โอ้โห โออิชิ โออิชิ ลุงเพลิน ลุงเพลินเลยนะ รัฐก็ชอบนะ รัฐก็เพลิน ลุงแอบไปเก็บกินอะไรลุงอ่ะ ใช่ いっぱい取って座って食べてもいいよ。うん、暑かったら。 ทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันเยอะ แต่ว่ารัฐอะไม่ได้เก็บแบบทีเดียวพืดๆไง รัฐก็เลือกลูกอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเก็บกลับบ้านนี่โห ดูลูกนี้ จริงๆอะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลูกแต่แบบนี้นะ เนี่ย เป้งๆเลยนะ โอเคนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบกุกกักกักกักนะ เพราะว่าร้อนด้วย เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็ต้องเก็บใส่โหลนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เก็บใส่โหลนะคะ ให้เพื่อนก่อนนะ นี่ ใส่ไป ให้เขาไปล้างกันอีกรอบนึงนะ นี่ทุกคนดู อื้อหือ อันนี้บอกเลย สุดยอด นี่นะคะ ก็จะมีลูกเล็ก ลูกเล็กเราก็กินเอง แต่มันหวานทุกคน เนี่ยนวลๆเนี่ย โคตรหวาน แอม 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 โอเคนะคะ แล้วไปก่อนนะ บ๊ายบาย อร่อย บ๊ายบายนะคะ